ร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อรูปเหมือนองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ขนาดความสูง สิบแปดจุดศูนย์เก้า เมตร ณ วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีในวาระที่ สิบ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพเททองได้ที่พระอาจารย์ประสงค์ปริชาโนโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สาม
สัจจาสัสมิรัสสะโมคันเยปิสวานาราส ตัณหังกราทโยพุทธา อัตวีสตินายกา เนสเท เมหังทิตา มยาสุนันทราเกเต มุนิสสะ จะ นาโม สีเส นะสุทิตาเก เกสโตปิติทังโม วิโรจเนโย สังโฆปฏิโต เมสัง สิริสังปเรสะ คุณาสาภิโต มุนิปุงคโว เย เม อนุรุทโธ สาริมเหสีจิตตวา โกนสโย หิ ตา สมิจังโมคัน
ร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อรูปเหมือนองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ขนาดความสูง สิบแปดจุดศูนย์เก้า เมตร ณ วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีในวาระที่ สิบ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพเททองได้ที่พระอาจารย์ประสงค์ปริชาโนโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สาม
ที่สิบตรงกับวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด